ไหนมาดูวิธีเปิดขวดของลิงดูสิ มันจะเปิดได้ไหมโอ้
จุยเลย
เฮ้ยมันรู้วิธีนี่หว่ามันทำยังไงนะเมื่อกี้เนี่ย
นี่มันอยากขยง
นั่นนะไปแล้ว โอ้มันเปิดขวดเป็นมันเนี่ยมันกัดเอานะลูกนะมันกัด โอ้มันกินน้ำไอ้นี่น้ำ โออิชิเหรอน้ำชาเขียว
เบบีไงมันยังไม่เคยรู้ว่าแบบเขากินน้ำอันนี้นะเพราะว่า
ดูมันจะเปิดฝาโอ้มันกินแบบนี้อ่ะ เฮ้ยมันกินชาเขียวเหรอ
สิมันหาวไหม
ฮะ ดูตัวนี้มันก็กินเหมือนกันนะเนี่ยดูโอ้นี่มันกินชาเขียว ลิงกินชาเขียว
อะไรคนเดียว คือกูคิดว่าคือลิงมันเป็นมะเร็งหรือเปล่าเป็นหลงหรือเปล่า
ไปดูมา
มันตามกันเรื่อย
มา
สองไข่
ที่นี่คนสบายอะก็ต้องจอง
มันจะโยน
ต้นหรือว่าวิซี